นะครับ ขี้ต๊อกนะครับไก่ขี้ต๊อกนะครับถ้าเราเห็นอาการตั้งแต่แรกนะครับผม มันก็จะไม่ค่อยอันตรายมากนะครับก็คือเราง่ายสุดก็คือไก่ขี้ต๊อกเนี่ยมันอาจจะกินข้าวเปลือกเยอะเกินไปหรือ กินน้ำน้อยหรืออะไรก็ช่างนะครับผมมันทำให้ขี้มันแข็งนะครับขี้มันแข็งแล้วก็ก้อนใหญ่เนี่ยมันจะออกไม่ได้นะครับส่วนมากมันจะเป็นตอนเช้าหลังจากนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยกระเพาะมันจะย่อยไปรวมกันที่ที่ก่อนจะขี้นะครับมันก็เลยขี้ไม่ออกเพราะมันก้อนใหญ่นะครับถ้าเราเห็นมันเปิดมุ้งมาเนี่ยเราเห็นขี้ไม่ออกมันจะร้องต๊อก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 นี่นะครับผมแล้วก็เบ่งลงไปนะครับ ถ้าเราเห็นก่อนเนี่ยผมจะใช้วิธีแคะออกนะครับแคะโดยนะครับ เราอาจจะใช้นิ้วนี่แหละครับนิ้วนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกนะครับเอาถุงพลาสติกสวมนิ้วนะครับสวมนิ้วแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันพืชนะครับหรือถ้ามีวัสลีนก็จะดีนะครับแต่ถ้ามีน้ำมันพืชเอาน้ำมันพืชนะครับค่อยๆแคะนะครับล้วงไปแคะออกให้ก้อนใหญ่เนี่ย มันออกมาได้นะครับให้ก้อนแรกมันออกมาได้ในขี้ปกตินะครับนะครับ มีน้ำมันพืชนะครับกับวัสลีนช่วยได้แต่ถ้านิ้วเปล่าๆเนี่ยมันอาจจะเลือดหรือมันอาจจะฉีกนะครับผมแต่ถ้าดูจังหวะเนี่ยบางทีก็ ช่วยบางทีใช้ช้อนนะครับช้อนสั้นกินข้าวเนี่ยใช้ช้อนด้านด้านที่เป็นด้ามนะครับ จุ่มน้ำมันพืชหน่อยค่อยๆแคะค่อยๆแคะออกนะครับนะครับพอก้อนแรกออกมามันจะหายครับแต่ถ้า เห็นช้านะครับเป็นหลายวันแล้วนะครับมันจะเน่านะครับขี้มันจะเน่าอยู่ในท้องนะครับแล้วก็แผลมันก้นมันตูดมันจะอักเสบบวมเน่าเป็นหนองนะครับนี่พอแคะออกมาแล้วนะครับมันจะใช้เวลานานบางตัวเนี่ย ระบบขับถ่ายมันจะเสียไปเลยนะครับแล้วก็เน่าบางทีตายก็มีนะครับบางตัวเป็นจนตายเลยต้องดูด้วยนะครับผม